เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Honkai Impact สาม Beta Test เวอร์ชัน หกจุดหก กันอีกรอบนึงนะครับผม ซึ่งวันนี้ทางผมก็จะขอทำการปิดท้าย beta ไปด้วยดีเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เซิร์ฟเวอร์จริงก็จะอัปเดตให้เล่นแล้วก็จะเข้า หกจุดหก แล้วก็จะมี ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหารายละเอียด beta กับเซิร์ฟจริงอ่ะจะไม่เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จริงก็จะมีเอ่อ ตัวละครสองตัวมีระดับ S S ตัวหนึ่งแล้วก็ เอส พี ตัวหนึ่งนั่นก็คือ Harley Misteln แล้วก็ Prometheus เป็นตัวสาย sup จินตภาพเลยละกันนะ ก็ก็จะมีฮาร์เลย์จักรกลแล้วก็ Prometheus จินตภาพนั่นแหละ ก็จะรวมไปถึงอาวุธแล้วก็สติกมาด้วยในการเปิดกาชานี่แหละทั้งสองตัว แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษเทลิเทลิตะลุยแดนมหัศจรรย์อันนี้ก็เราไม่ได้เล่นนั่นแหละ แล้วถามว่ามีอย่างอื่นอะไรไหมก็ เอลมีอะไรเพิ่มไหมนะก็ไม่มีเพิ่มนะก็มีแค่ตัวละครสองตัว ไม่รู้ก่อนว่าสติกมามีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกไหมนะสติกมาอีเวนต์อืม แต่เกรงว่าไม่น่าจะมีแล้วหรอมั้ง สติกมาอีเวนต์ อ่ามีสติกมาอันนี้นั่นแหละ กิจกรรมของซูซังเนี่ยแหละห้าดาวอะ เอ๊ะหรือเปล่านะ โอเค น่าจะสติกมาอันนี้นั่นแหละ เรามาดูว่าสีดาวจะมีอะไรอีกไหมนะ สีดาวก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะสติกมา เอ๊ะ อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะแต่ไม่รู้เห็นหรือยังนะ วัตถุดิบก็มาพื้นฐานนะแล้วก็จะมี Battle Pass เหมือนกันนั่นแหละตั้งแต่หกตั้งแต่เวอร์ หกจุดหก จนถึง หกจุดเก้า เนี่ยแหละ ประมาณ ประมาณสี่แผ่นนั่นแหละ นี่เป็นรูปสีฟ้า แต่หลังจากขึ้น เจ็ดจุดศูนย์ นะก็จะเป็นสีใหม่นั่นแหละ เรามาดูว่าว่าร้านค้ามีการเพิ่มของอะไรบ้างไหมตอนนี้เหมือนเดิมหมด เช็คตรงนี้ดิ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาไหม ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ โอเคไม่มี อันนี้เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็หมวดร้านค้าอ่าก็จะมีเปลี่ยนของอะไรอยู่นี้เนี่ยร้านขายของในร้านแดนสวรรค์แห่งอดีตอันนี้ก็เหมือนเดิมหมด ร้านรางวัลสงครามเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมด ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหรียญก็เหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มไอ้นี้เข้ามาเฉยเออ และที่สุดตัวละคร เอส พี Prometheus เพิ่มพลังคอก็ไม่น่าจะมีนะอันนี้เหมือนเดิมหมด ร้านค้ากิจกรรมก็ มีไอ้นี่นั่นแหละ ให้แลกชุดของไนเดนเมนั่นแหละ น่าน่าจะเป็นกิจกรรมพวกร้านของแปลกๆนี่แหละ แล้วก็มีชุดของไอ้นี่ด้วยนะ น่าจะชุดของ เอ ไอ Hyperion นั่นแหละ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะขายเป็น B chip เนี่ยแหละ คิดว่านะ ให้เดาไว้ก่อน แล้วก็ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ชุดของ Pardofelis Pardofia เลยแล้วกัน ก็เป็นชุดนี่แล้วกันเนี่ย สามดาวเป็นชุดที่ได้จาก
やっぱりエデンの姉ちゃんが作っ た服が
รางวัลจาก Battle Pass นั่นแหละ
一番いいね。ねえ見て。
แล้วก็เอ่อ Abyss ก็รอบนี้รู้สึกว่าจะมีเพิ่มอโพเนียเข้ามาด้วยนั่นแหละอโพเนียตัวเดียว แล้วก็บอสสนามรบความทรงจำก็อโพเนียไปเลยแล้วกันนะ ก็กายภาพเลยแล้วกันส่วนสรรพสิ่งลงตา ผมว่าอันนี้อ่ะ โนบุไม่รู้ว่าตอนเซิร์ฟจริงไม่รู้จะมีโนบุจะมาจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เลยนะซิกมาในการ craft นั่นแหละ ส่วนเอลิสส่วนแดนสวรรค์แห่งอดีตก็ buff กายภาพนั่นแหละ แล้วก็ทดลองปลดตัวละครให้ในสองตัวก็มีฮาร์รี่กับโพมิทุสนั่นแหละสองตัว แล้วส่วน เอ่อ เงินขั้นสูงก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไร เบื้องเบื้องอันนี้เหมือนเดิมไอ้ทดสอบก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลย อ่า ตอนนี้ก็จบจบอะไรไม่ได้ดี แต่ว่าจะมีการเพิ่มเนื้อเรื่องอะไรเข้ามาด้วยนะ เออ จากนางอาโซระเนี่ยแหละ อ่า หน้าตาเนื้อเรื่อง Open World ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นี่เลยเนี่ย เนี่ย อย่างนี้เลย อ่า เนื้อเรื่องจากนางอาโซระบทที่สามสิบเจ็ดเลยแล้วกัน แล้วก็ของรางวัลในนี้ก็จะมีเป็นโอ้โห ก็มีสติกมาสุซางห้าดาวนั่นแหละ อ่า อันนี้คุ้นเคยกันแล้ว แล้วก็ก็จะมีเอ่อกิจกรรมเทลิเทลิเลยแล้วกันนะ ก็ทีนี้ก็หมดแล้ว ก็ในคลิปนี้ผมขออนุญาตปิดท้าย beta ไปด้วยดีเลยแล้วกัน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จริงก็จะอัปเดตแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันอีกที beta หก หกจุดเจ็ด คีคีละ นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย